ครับต่อเนื่องครับเพื่อนๆ Winya ลงจากเขื่อนมาโอ้ร้อนมาก นะครับแดดเปรี้ยง ส่วนมาก Winya มาถ่ายแต่เขื่อนอุบลรัตน์ตัวเขื่อนตัวบนเขื่อนเหนือเขื่อน แต่ไม่เคยถ่ายดูใต้เขื่อนสักทีว่าแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์มันอยู่ตรงไหน เกิดท่านมาแล้วจะได้รู้เนาะ ไม่ใช่มาแต่ถ่ายแต่เขื่อนแต่เขื่อนให้ FC ดูแต่ใต้เขื่อนสมมติว่าท่านอยากจะมาเที่ยว เขื่อนแล้วอยากไปนั่งชมบรรยากาศเย็นๆใต้เขื่อนอยู่ร่มไม้ยังไง ไปดูกันก่อนนะเดี๋ยว Winya พาไปดูว่ามีอะไรบ้างแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้มาแล้วมารับบรรยากาศดีๆเย็นๆนะครับทั้งวันเลย มาชมเขื่อนแล้วนะครับเอาข้าวเหนียว ปิ้งไก่ไม่กินนะแซ่บๆนะครับเนาะอยู่หม่องใดแน่นะจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะ Winya กะขี่รถลงมาจาก หม่องจอดรถนะครับหม่องจอดรถที่จอดรถเมื่อกี้นะครับ ลงมาปุ๊บนะนี่ ให้เลี้ยวซ้ายด้วยครับเด้อยังไม่ต้องตรงออกไปโน้นนะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงที่จอดรถบัสรถเมล์เยอะๆนี่แหละครับตรงนี้เลยนะให้เลี้ยวซ้ายมานะครับเนี่ย จะมีที่ อะไรเขาเรียกร้านค้าสหกรณ์นี่เห็นไหมกฟผ.นี่แหละนะครับตรงนี้เลยมีอาหารตามสั่งบ้างมี หลายๆอย่างตรงนี้บ้างนะครับนะเพื่อนๆ ก็อยากให้ FC มาชมดูบ้างเนาะครับนี่ ไม่ใช่ว่าจะมาชมเขื่อนอย่างเดียวนะเพื่อนนะ มันมีกาแฟนี่เห็นไหม ห้องนมห้องน้ำไว้บริการเด็กโอ้ เป็นไงนู่น นะครับเพื่อนๆ คือมาเที่ยวจุดนี้เขื่อนอุบลรัตน์แล้วเนี่ยยังมีสถานที่มานั่งรับ ลมชม บรรยากาศแล้วก็ พักผ่อนกายามีไดโนเสาร์ใหญ่ล้านปีอยู่โน่นอีกนะเห็นไหม ตัวบักเอฟอยู่ข้างในโน่นนะครับนู่นนะครับ เห็นไหมพี่น้องไม่ใช่มาเขื่อนแล้วกลับกันนะครับแวะลงมาดูนะครับว่าเขื่อนอุบลรัตน์เรามีอะไรบ้างที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง นี่เห็นไหมเขื่อนอุบลรัตน์ทำสวยไหมเอาไว้ถ่ายรูปสักที่หนึ่ง จักรยานลำจะคันลำเนี้ยคันเนี้ยเนี่ย คันเดียวก็โอ้โหคุ้มแล้วเพื่อนๆนะนู่น สวนอะไรข้างในนู่นเห็นไหมพุ่น นะครับสวนเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยฮะเนี่ยอย่างนักท่องเที่ยวมาเห็นไหม เขามาจอดรถทานอาหารเห็นไหม เนี่ย แถวนี้ได้หมดนะเพื่อนๆนะที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางเลยนะครับสำหรับที่จอดจักรยานนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยที่ทานอาหารก็มี อู้นี่กับข้าวก็มีอะไรบ้างนี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยกับข้าวกับปลาก็มีขายนี่เห็นไหมอาหารตามสั่งอะไรอยู่นี่หมดนี่ ก็มีคนมานั่งกินกาแฟเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนี่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์นี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมีร่มนะสมมติว่าเพื่อนFC มานะครับเกิดพาลูกพาหลานมาพาครอบครัวมาเนี่ย วันหยุดหรือไม่หยุดก็แล้วแต่ วันที่เราพร้อมที่จะมาเที่ยวนั่นแหละนะครับ มานั่งเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างนี้ FC รถจอดอยู่เนี่ย ก็มี FC มาเที่ยวกันนะเห็นไหมฮะ มาดูตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย บรรยากาศไหมครับเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศไหมเนี่ย เห็นไหมปูซุมปูเสือนั่งรับลมชมเดือนชมบรรยากาศ เอาวิวทิวทัศน์ดีๆเนี่ย เห็นไหมมีเก้าอี้มานั่งโอ้โหได้ฟินเลยทีเดียวฟินๆนี่ มานั่งต้นร่ม ไทรงามนี่ก็ได้นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย นี่ ลำน้ำพองโอ้โหไหลอาดลาดอาลาดอยู่พุ่นนะ ปาดเห็นไหมฮะเนี่ย บรรยากาศไหมนี่เห็นไหมเพื่อนๆนะ นี่เลยเห็นไหม มีหน้านั่งนะเพื่อนนะบอกโกงๆเลยนะ ให้ FC มาเที่ยวเขื่อนไม่ใช่มาเที่ยวบนหลังเขื่อนอย่างเดียว ลงมาใต้เขื่อนก็มีนะครับ ที่เที่ยวสวยๆงามๆเนี่ย มันมีนะครับ มีสวยๆงามๆเลย Winya จะมาเจาะตรงนี้ให้ FC ดูนะเนี่ย เดี๋ยว Winya จะลงจอดรถแล้วไปเจาะลึกให้ FC ดูนิดหนึ่งว่าตรงนี้ก็น่าเที่ยวเห็นไหมเนี่ยเป็นสวนน่าเที่ยวนะครับ บรรยากาศเลยนะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยลองมันสัมผัสดูก็ได้นะครับเอาเสื่อมาปู เอาข้าวเหนียว เอาโคกเอามาตำมะละกอกินแซ่บๆอยู่แถวนี้ก็ได้เนาะ เอาไก่ย่างมาด้วยก็ได้นะครับมา Winya จะพาไปลงดูบรรยากาศเนาะเห็นไหมเพื่อนเป็นป่าต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนนาย Winya ขี่รถลงจากเขื่อนมาเนาะ ลงจากเขื่อนมาก็ คือไม่ต้องออกไปด้านโน้นนะครับให้หักซ้ายลงมาเนี่ยเลาะริมเขื่อนมาเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยบรรยากาศน่านั่งครับ ดีมากอ่ะเพราะว่าถ้าพูดถึงนะวันไหนที่เราหยุดครอบพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนั่นแหละเนาะ เนี่ย เห็นไหม บรรยากาศมานั่งไหม เพื่อนเนี่ย โอ้โหนี่เดี๋ยว Winya จะพาไปดูบรรยากาศเนี่ยทางเดินเป็นปูนอย่างดีเลย มีรถ คันไฟฟ้าเข้ามาจอดด้วยนะ มาเที่ยวชมดูบรรยากาศโอ้ยมีพลานหิน ชมบรรยากาศเลยเพื่อนๆเห็นไหม Winya คนขอนแก่นคนเขื่อนมาแท้ๆยังไม่รู้เลยเพื่อน นี่เห็นไหมเพื่อน ไม่ต้อง สงสัยแล้วว่า ทำไมน้ำเขื่อนบุรัตน้ำเขื่อนหนองหวายทำไมถึงทะลักล้น อย่างที่ Winya ขึ้นไปล้างเขื่อนนะที่คลิปที่แล้วนะคลิปนี้พี่น้องดูดิ น้ำนั้นไหลโอ้โหไหลเชี่ยวมากเห็นไหม ไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับร้องอแล้วถึงบางอ้อแล้วนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้ระบายช่องที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างแรงเนาะรู้สึกว่าอย่าแรงขึ้นนั่นแหละนะ มาชมบรรยากาศนี่ เพื่อนๆ หาไม้กวาดมาสักอันมากวาดออกหน่อยหรือจะเอาเสื่อมาปูแล้วก็นั่ง กินกับข้าวอร่อยๆว้า ตายแล้ว Winya แท้ๆ คนเขื่อนอุบลรัตน์แท้ๆ ยังไม่เคยมาตรงนี้เลยดูดิ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะครับ น้ำเขื่อนขึ้นนะเห็นไหม ช่องที่ Winya บอกเมื่อกี้ว่าช่องตรงโน้นนะตรงโน้นมันไหลออกมาจากรู ช่องที่ เปิดใช้กระแสไฟฟ้า ช่องเนี้ยตรงเนี้ยก็จะไหลมาตรงที่เป็นสปินเวย์ที่เรามองเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะไหลลงมาช่องนี้ ถ้าเกิดน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เยอะก็จะปล่อยนะ ลงจากสปินเวย์ไหลลงมานี้มารวมกันกับช่องที่ น้ำปล่อย กระแสไฟฟ้าเองมารวมกันตรงนี้นะ โอ้ลองออแล้วครับเอาเดี๋ยว Winya จะพาไปดูตรงนั้นอีกนิดนึง ว่ามันเป็นบรรยากาศโอ้ตรงนี้บรรยากาศมากอ่ะ โอ้น่าใจนะครับ Winya ก็เพิ่งจะเคยมาจุดนี้นะครับ เห็นไหมสปินเวย์อยู่จุดนั้นเห็นไหม ดีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นดีเลย ลมเย็นสบายเพื่อนลมเย็นสบายเลย นะเนี่ยบรรยากาศเห็นไหม นะ มาปูตรงนี้ก็ได้มาปูตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาตรงไหนก็ได้ แต่ตรงใกล้ๆริมน้ำมันก็จะเย็นนะ สบายเลยเนี่ย ทางเดินโอ้ Winya ไม่เคยมาเลย มีห้องน้ำไว้พร้อมบริการไม่ต้องกลัว นะครับ นี่ เขาเรียกมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนาะธรรมชาตินะครับเนาะชมความสวยงามแล้วยังไม่พอมาชมบรรยากาศ อนุรักษ์ ป่าไม้แบบนี้ด้วยเนาะ ดีมากครับเพื่อนๆขอเรียนเชิญนะผมเขื่อนอุบลรัตน์เองคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดเอง ก็เพิ่งจะรู้ว่าใต้เขื่อนตรงนี้ก็มีบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับน่าเที่ยวนะครับ ครับ Winya ขึ้นรถนะครับ ก็จะพา FC ไปดูบรรยากาศรอบๆบริเวณ สวนเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับที่ใต้อยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับเนาะ นี่เลย บรรยากาศนี่เห็นไหม ป่าไม้ร่มรื่นเลยครับ ไปปูเสื่อนั่งอยู่นั่นก็ได้ มันได้บรรยากาศนะครับโอโซนเย็นๆคืออยู่บ้านก็เปิดแอร์ อากาศร้อนเนี่ยเปิดไฟ เปิดแอร์ค่าไฟก็จะกินนะครับ ไปถ้าท่านอยู่ใกล้แถวเขื่อนอุบลรัตน์ก็แวะมาบรรยากาศที่นี่ก็ได้อ้าวมาตรงนี้มาสะดุดตาอีกแล้ว มีเปนอนอีกต่างหากด้วยนั่นน่ะหรือเขามาเอามาเองอ่ะ <laughs> นะครับนะโอ้โหนี่เห็นไหมต้นไม้สวยๆกันเลย โอ้ เขาคิดดีอะครับเขามีเป มาแฝนนอนสบาย เอา ครับนี่แหละครับเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อุบลรัตน์นี่ขึ้นอยู่กับ จังหวัดขอนแก่นเขตติดต่ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นั้นเขตติดต่ออยู่หลายอำเภอนะครับ ก็ด้านทิศเหนือของเขื่อนอุบลรัตน์นั้นก็จะติดอำเภอเขาสวนกวางนะครับ เขตติดต่ออำเภอเขาสวนกวางนะครับ เดี๋ยว Winya จะเลี้ยวไปด้านซ้ายดีกว่านะครับด้านซ้ายดีกว่า ไปดูด้านซ้ายก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่สะพานแม่น้ำพองที่ข้ามไปโรงกระแสไฟฟ้านะครับ Winya จะมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่จอดรถ โอ้ สะดวกสบายเลย เอายังพูดไม่จบนะคืออำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นั้นติดกับหลายอำเภอ ด้านทิศเหนือ ติดกับอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอหนองเรืออำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ด้านทิศตะวันตกติดอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นที่ราบสูงนะครับ เป็นภูเขาซะส่วนมากนะครับ ส่วนมากนะ แถวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยจะเป็นภูเขาส่วนมากนะครับ บรรยากาศลักษณะแบบนี้ ถ้า FC ได้มีโอกาสมาก็ลองมาเที่ยวดูมาชมดูนะครับ นี่บรรยากาศอย่างนี้เลย โอ้โห ต้นยางเป็นร้อยๆปีเลยต้นหนึ่งนี่อะไรอีกอะข้างหน้าเราเนี่ย เห็นไหมถ้ามาแล้วก็เจอหลายๆอย่างเห็นไหมเพื่อนโอ้ร้านกาแฟเป็นสโมสรอะไรหรือเปล่าด้านในเนี่ยโอ้โหเนี่ย คนเยอะมากมันคืออะไรอ่ะ ตรงเนี้ยคืออะไรเนาะเนี่ยอ่ะมีป้ายติดมูเลอร์อยู่เนี่ยดูก่อนนี่ อะไรสนามกอล์ฟโอ้ตรงนี้สนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเอง โอ้เป็นจังสี่ตัวนี้ข้างในนี่มีหลายอย่างอยู่ตัวนี้แหมนะครับเนาะนั่นแหละเพื่อนๆ มีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ รู้แต่ว่าเขื่อนอุบลรัตน์เท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าข้างด้านไหนมีอะไรบ้าง Winya ก็วันนี้ได้เจาะลึกเจาะหาซอกแซกหาในมุมต่างๆ ให้ FC เห็นนะครับ อยู่จุดนี้มุมนี้ก็จะเห็นมองขึ้นไป ตรงโน้นก็จะเห็นพระองค์ใหญ่ๆนู่นนะครับ นู่นหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ท่านชมเขื่อนแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ๆก็ได้นะครับ โอ้เห็นแล้ว รู้สึกประทับใจหลายๆอย่างนะครับ ท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นี้นะครับ ผมคือคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิด แต่ไม่เคยรู้เรื่องอะไร หลายๆอย่างที่เขื่อนอุบลรัตน์เลยเนาะครับมิฉะนั้น มันก็ต้อง เสาะหาซอกแซกหานะครับเนาะ ถึงรู้ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรมีไม่มี เที่ยวหรือไม่น่าเที่ยวไม่รู้เลย มิฉะนั้นก็ซอกแซกหาเข้าไป Winya ก็ ถ้าใครติดตามคลิป Winya ก็จะได้ เห็นอะไรดีๆแปลกๆแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ขับรถออกมาได้เลยนี่ ออกจากจุดโน้นจากสวน สาธารณะเขื่อนอุบลรัตน์แล้วออกมาจุดนี้ได้เลย ตรงออกมาได้เลย ที่แรกเราเข้าฝั่งโน้นนะครับ เข้าฝั่งโน้นถูกไหมครับ เข้ามาปุ๊บใช่ไหม เราต้องมาวนวงแหวนโอ้โหโทษทีวนวงแหวนตรงน้ำพุนี้นะฮะเห็นไหม วนวงแหวนตรงนี้ เข้าไปช่องนี้นะฮะช่องนี้เลยเนาะ ครับขาออก Winya วนจากใต้เขื่อนก็มาวนออกที่เดิมกันนี่แหละได้เหมือนกันนะครับสนามกอล์ฟจะอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็อยู่ด้านตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นแหละ Winya ถึงได้มา ซอกแซกเขาเรียกซอกแซกหานะครับให้ FC เห็นเนาะ ครับผม ไปดูซิว่า ตอนนี้เที่ยงวันแดดแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ ออกไปมีอะไรกินบ้างก็เยอะแยะ ในอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นี้ แหล่งอาหารก็เยอะร้านกาแฟก็แยะ ชมวิวสวยๆก็มาก มิฉะนั้น Winya คนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านมาแวะเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เพราะว่า เปิดให้เข้าชมกันแล้วนะครับนี่ก็สนามกอล์ฟเช่นกันนะครับอุบลรัตน์นะ ขาออกมาก็ไม่มีอะไรมากเพราะบัตรเราไม่ได้แลกบัตรถูกไหมฮะ ขาออกเราก็ขับรถออกไปเลยนี่ ยามเยิมไม่ต้องเรียกไม่ต้องจอดเด้อ ว่าไปนะครับขออภัย ยามเขาไม่เรียกนะครับขาออกเขาเรียกแต่ขาเข้าแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมเขาก็โบกให้เราออกไปอย่างเดียวเห็นไหมนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับเนาะแวะมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ดูเด้อครับเด้อ นี่นะครับหันหลังให้อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับตอนนี้ก็หันหน้า ออกไป แล้วนะครับผ่านประตูออกไปแล้วนะครับ โน่นแหละ เดี๋ยวนี้เขื่อนอุบลรัตน์กำลังพัฒนาเรื่องถนน กำลังทำถนนกำลังซ่อมแซมถนนกันอย่างอุตลุดเลยนี่เห็นไหม นี่ ถนนเส้นนี้ถ้าเปิดใช้วันไหนหรือเสร็จวันไหน Winya ก็จะมาเกาะติด ให้ FC ดูว่าถนนเขาเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนอย่างไรนะครับ เอาวันนี้ก็เสริมๆหน่อยๆเสริมๆล้อๆมาหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง นี่เห็นไหม กว้างขวางเทคอนกรีตมีเสาไฟกลาง โอ้ยไม่เล็กแล้วครับต่อไปอาจจะตรงนี้อาจจะเป็นไฟแดงมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วยแหละนะถ้าพี่น้องเดินทางมาก็ขอให้ระมัดระวังตามกฎตามระเบียบของ จราจร ทางบกด้วยเด้อนะครับ นี่นะครับ พระใหญ่ต้องขึ้นตรงนี้ ตรงขวามือเมื่อกี้นะครับเลี้ยวขึ้นไปเลยนะ ไปไหว้พระใหญ่หลวงพ่อขาวนู่นนะครับ นี่เลยเห็นไหม นี่แหละอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ โอ้โห แล้วก็ครั้งแรกในชีวิต Winya ที่เกิดมาเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์มีสะพานลอยแล้วครับ <laughs> นะครับ ในเขื่อนอุบลรัตน์มีสะพานลอยแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่แหละ นี่แหละ ตัวตำรวจตลาดเขื่อนอุบลรัตน์ร่องกลางถนนนั้นเสร็จไปแล้ว เหลือแต่คอนกรีตถนนด้านนี้นะครับ ด้านในนั้นเทเรียบร้อย แต่เหลืองานเก็บถนนเท่านั้น เห็นไหมครับ มาเขื่อนอุบลรัตน์ทั้งที มีอะไรดีๆให้ชม ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์กันแล้วกันนะครับ ผม Winya พาเที่ยวไม่มีอะไรมาก อยากให้ FC มาเห็น คนเขื่อนอุบลรัตน์แถวอุบลรัตน์น่าเที่ยว สวัสดีครับ